นักเรียนคิดว่าอาชีพไหนที่น่าอายที่สุดในโลกคะ
ปะยางค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันโดนล้อทุกวันค่ะ
ซื้อเสื้อนะครับ เสื้อตัวจักบาทครับ
ห้าร้อยจ้ะ
สองตัวจักบาทครับ
สองโตกับพันหนึ่งจ้ะ
สามตัวเด้
พันห้าจ้ะ
แต่สี่ตัวเด้จักบาทอันนี้
ไปขอเงินพ่อแม่มาโหลดสองแสนสามแสน
ผู้หญิง
เออ
มักตกเป็นเป้าสายตาจนต้องมอง
ธรรมดาละคนสวย
มองข้างหลังเหมือนพอลล่า
บุ้ยข้างหลังคือพอลล่าเบื้องทั้งหน้าล่ะครับ
พอแล้วล่ะ
ไอ้ยมอแมน
แหลมเอ้ย
อ่า
ไปไหมน้องไปกับพี่ไหมนาง
ไปเถอะนะพี่พาไปไหนก็ไป
เขาจะพาเจ้าไปขึ้นหอพักกระเดา
พักกระเดาอยู่ใส่ละพี่
อยู่โพนกลางนา
คือเอาไว้ไก่แต่
นั่นไผเจียวไปไม่ต้นพักกระเดามันจะเกิดอยู่หัน
บอกว่ามันง่ายไปคือหายเราโทษดีที่สะดอก
แม่มึงต้นพักกระเดาเพราะมันแนวหนีคือตำรวจ
โทษโทษจะให้หลายกูเตะปากเอาเด้
คุณพี่จะเอายังไงคะ
คือจะเบิ้ลกันผมผมอยากอยากเบิ้ลนั่นผมอยากเบิ้ลคือตอนแรกเรียนกันไว้แล้วว่าเบิ้ลได้ว่าเบิ้ลได้ แล้วทำไมไม่ให้เบิ้ลคือผมจะเบิ้ลนี่ผมจะเบิ้ลนี่
ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
ต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่ไรแต่ตอนแรกเหลงกันไว้แล้วเหลงกันไว้แล้วว่าพันสองกันสี่สิบนาที แต่ถ้าภายในสี่สิบนาทีสองสามนาทีให้เบิ้ลแล้วนี่นี่สองสามนาทีเสร็จผมอยากเบิ้ลทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
ถ้าจะเบิ้ลต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
แล้วจ่ายเพิ่มอะไรนี่หลักฐานมีนี่เหลงกันไว้แล้วว่าเจ้าเบิ้ลให้เบิ้ลได้ถ้าสองสามนาทีเสร็จให้เบิ้ลได้แล้วทำไมไม่ให้ผมเบิ้ล
เบิ้ลได้แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะพี่ค่ะ
แล้วจ่ายเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้เอาดอกแจมานี่เอาดอกแจมาเอาดอกแจมาสตาร์ทเสร็จผมก็เบิ้ลเลยนี่ทำไมแม่ผมเบิ้ลนะผมไปแจ้งความ
เอาเบิ้ลรถกันแล้ว
โอ้ย มีลูกมีเมียอย่าแซดมาเด้อ มีลูกมีเมียเด้ออย่าสิแซดมาเขาบ่ได้มาคนมีลูกมีเมียแล้วมาแซดมาหาข่อย โทรมา โทรมา โทรมาเอาเฮ้ย โทรมาเอา เด้อ เห็นว่ามีลูกมีเมียก็จะแซดมาโทรมาเอา
แล้วน้องเคยมีผัวไหมล่ะ
แล้วแม่ไม่ผัวที่ไหน ถามว่าว่า
อ๋อแม่ไม้
ค่ะ
แล้วเคยได้ไหมผัว
ได้มั่งก็ อย่างนั้นแหละมันประปรายอ่ะปีนี้ไม่เยอะ
ได้ผัวมันปลูกฝรั่งเลยนะ
ไม่เอานะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นไงไม่รู้สงสัยไม่ได้ห่อถุง ได้ผัวก็อยู่กันลำบากขี้เกียจหาอยู่คนเดียวดีกว่าจะได้เป็นผู้หญิงหลั่นล้า
ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอาแล้วเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ